ในระดับหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งมีรายงานนะคะว่าน้องเบนซ์และชาวบ้านประมาณ 10 คนติดอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์รถ 10 ล้อไปไหนไม่ได้ ช่วงนี้ดิฉันจะพยายามคุยกับน้องเบนซ์นะคะ สวัสดีค่ะคุณเบนซ์คะ
ค่ะ
คุณเบนซ์ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่อำเภอบางสะพานค่ะประจวบ
ค่ะ ติดอยู่ในตู้รถคอนเทนเนอร์นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่ฝนมันตกอะค่ะก็เลยแล้วน้ำมันท่วมสูงขึ้นก็เลยหาที่หลบ
แล้วตอนนี้น้ำเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะคือมันยังไม่ถึงค่ะอยู่ประมาณล้อรถของล้อได้อะค่ะ
ตอนนี้เปิดตู้คอนเทนเนอร์ไว้ไหมคะ
เปิดได้เปิดได้ค่ะเปิดไว้ค่ะ
ยังเปิดได้นะคะ
คือก็ดูใช่ดูสถานการณ์น้ำอยู่ค่ะแต่คือ น้ำมันเชี่ยวอะค่ะยังไม่มีคนแบบเข้ามาช่วยเหลืออะไรเลย
ค่ะ มองไปบริเวณรอบๆนี่มีคนที่จะติดต่อตะโกนขอความช่วยเหลือได้ไหมคะ
อืมพวกชาวบ้านก็ข้างทางก็เขามีบ้านเรือนค่ะแต่เขาก็ปิดบ้านไว้เขาก็คงกลัวน้ำท่วม
ค่ะ แล้วติดอยู่กี่ชั่วโมงแล้วคะในตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยค่ะ
ใช่คือตอนนี้ โอ้ชั่วโมงกว่าแล้วค่ะเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงกว่าได้
แล้วระดับน้ำก็สูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้เหมือนฝนมันก็ยังตกอยู่แต่ว่ามันก็เริ่มหยุดแล้วอะค่ะ แต่ว่าน้ำมันยังใช่แต่น้ำยังเหมือนน้ำแบบคงที่ยังไม่ลดเลย
ฝนตก ค่ะ
ใช่
ก็คือระบบ ระบายอากาศภายในตู้คอนเทนเนอร์ยังปกติอยู่นะคะ
ยังปกติค่ะ
แล้วมีเสบียงมีน้ำมีอาหารในตู้คอนเทนเนอร์ที่จะ
เขา มี พี่เจ้าของรถตู้คอนเทนเนอร์เขามีน้ำไว้มีน้ำอะค่ะเขาก็เลยเอามาให้
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรยังไม่มี
ค่ะ พอจะบอกพิกัดชัดๆได้ไหมคะว่าอยู่ตรงบริเวณไหนของอำเภอบางสะพานนะคะ
คือมันเป็น สะพาน สะพานบางสะพานเลยอะค่ะแล้วเขาบอกว่า เออตรงป้ายมันบอกว่าอยู่ อยู่ตรงหน้าโรงพยาบาลบางสะพานอะ
ค่ะ
ใช่
แล้วขณะนี้พูดคุยกันให้กำลังใจกัน โอเคไหมคะ
อ๋อค่ะ โอเคค่ะแต่เขาก็แบบเขาก็หดหู่เขาก็อยากออกกันแต่ว่าน้ำมันก็ยังสูงอยู่
ค่ะ ทาง ThaiPBS จะพยายามประสานไปยังเจ้าหน้าที่นะคะ ขอบคุณมากนะคะคุณเบนซ์คะ
ค่ะ
ค่ะ เป็นสถานการณ์จากหลายๆพื้นที่บริเวณอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในช่วงคืนนี้นะคะโดยเฉพาะตลอด1ชั่วโมงที่ผ่านมามีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้หลายๆพื้นที่ระดับน้ำสูงขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะที่บริเวณอำเภอบางสะพานและบริเวณใกล้เคียงนะคะซึ่งทำให้ขาดการติดต่อและ ผู้คนที่อยู่ในชุมชนก็ระบุว่าการเข้าไปให้ความช่วยเหลืออาจจะลำบาก แต่สำหรับรถตู้คอนเทนเนอร์ซึ่งอยู่บริเวณสะพานที่อำเภอบางสะพานก็น่าจะต้องการความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เดี๋ยวทาง ThaiPBS จะพยายามประสานกับเจ้าหน้าที่